เอามาพี่ปินกินโชว์ค่ะ อันนี้คืออะไรคะลูก คือเต้าหู้ของโปรดลูกใช่ไหม โอ้โห หมดไปแล้ว นิดนึง ครึ่งนึง อันนี้ครึ่งหลังค่ะ ครึ่งหลังก็สู้ตายค่ะ อร่อยไหมคะ เต้าหู้งาดำใส่เต้าหวยของโปรดค่ะ เอ้าตบมือค่ะ เก่งมากค่ะ ใครกินข้าวเก่งให้ตบมือค่ะ โอ้โห อ้าปากใส่กล้องเลยเหรอ เหรอคะลูก เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอาตบมือเป๊ะๆ If you're happy and you know you clap your hand and <laughs> If you're happy and you know you clap your hand. If you're happy and you know you clap your hand อ่ะปากกว้างๆ โอ้โห If you're happy and you know you clap your hand. เก่งที่สุด If you're happy and you know, if you really wanna show, if you're happy and you know you clap your hand.
ปุ๋งปุ๋ง
Clap your hand หรือยังคะ อ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆไม่กว้างเหรออ้าปากกว้างๆก่อน โอ้โหหกเล็กน้อย If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, you clap your hand.
โอ้ยข้าวกินเต็มบ้านเลยหมด
โอ้โห ใครทำข้าวเต็มบ้านคะป้าป่า
กินนี่แหละกินข้าวเต็มบ้านกัน
อ้าปากค้างอ้าปากกว้างๆโอ้ยเก่งจังเลย
ป้าปาอยู่ข้างหลังค่ะ
ป้าอยู่ข้างหลังวะ
คงจะสงสัยว่าป้าปาทำอะไรอยู่
ป้าปาเช็ดบ้านให้น้องปิน
ป้าปาดูบ้าน
พี่ปินกินข้าวไปโยนใส่พื้นค่ะ ใช่ไหมคะ อ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆ <laughs> อ่ะลูกตบมือให้ป้าปาดูนะ If you are happy and you know you clap your hand.
โอ้สุด ยอด ปุ๋งปุ๋ง
อ่ะได้ไหมคะอีกทีนึงนะคะ If you are happy and you know you clap your hand.
ปุ๋ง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 
ป้าปาบอกปุ๋งปุ๋งใช่ไหมลูก พี่ปินคะพี่ปินทำ bye bye ได้ไหมปินทำ bye bye ได้ไหมทำ bye bye ทำไงคะโอ้ยจุ๊บเลยเหรอทางลัดเลยเหรอคะไม่เอามือแหย่ค่ะ bye bye จุ๊บทำไงคะ โอ้จุ๊บอย่างนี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 ้ อ่ะ โอ้โห ดูตัวเองในวิดีโออยู่เหรอคะ ดูตัวเองในกล้องอยู่เหรอคะ อ่ะ เก่งที่สุดในโลก เก่งที่สุดในโลกของแม่ อ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆโอ้โห
โอ้จะหมดถ้วยหรือยังเนี่ย
หมดไปแล้วพ่ออัน
ชุดแรกใช่ไหม
นี้ชุดสอง
โอ้โห
อันนี้คือชุดสองนะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีแค่ต่อนหมด
ตอนหมด
ต่อนหมดน้ำเหลือแต่น้ำนี่แหละนี่
พี่วินชอบกินเต้าอะไรเอ่ย
เต้าหวย
เต้าหวยใช่ไหมโอเค
เต้าหวยใส่น้ำเต้าหู้งาดำ
โอเค พ่อลงตลอดอะไรคือเต้าหวยอะไรคือเต้าถึง ตาเรียกไม่ถูกสักที
มันเต้าเหมือนกันนะ
มันก็เต้าเหมือนกันเลย
โอ้โหอ้าปากกว้างๆ
พี่พินกิน หวานน้อยนะครับหวานนิดเดียว
ตอนแรกเป็นเบบีเล็กแรกที่เริ่มหัดกินข้าวไม่ได้ใส่น้ำตาล ตอนนี้
อ่า
ขวบ6 เดือนแล้วให้เริ่มกินน้ำตาลได้
ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียว
พอได้มีรสชาติ
นิดเดียวพอกระตุ้นการอยากอาหารอ่ะตบมือแปะแปะ If you're happy and you know it clap your hand ปะปะ โอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อย ถ้าใครชอบขอให้ตบมือแปะแปะ If you're happy and you know clap your hand จ้ะ
คือฝั่ง นี้พ่อไม่ถูแล้วค่อย ถูก็ได้ ยังไม่เสร็จ
อ่ะ
พ่อทำงานก่อน
ป้าปาทำงานแล้วเอาบ๊ายบายป้าปาเร็วลูกบ๊ายบายป้าปาก่อนเอาลูกบ๊ายบายป้าปาก่อนบ๊ายบาย จุ๊บ โอเคเอามือออกได้ค่ะ จุ๊บเสร็จแล้วก็เอามือออกได้ค่ะ อ่ะคำสุดท้ายค่ะ อ้าปากกว้างๆ โอ้โห
แม่กับพี่พินเล่นในห้องก็ได้เด้อขอเข้าเก็บต่อเลย
โอเค อ่ะบ๊ายบายพี่ๆค่ะ น้องปินจะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ โอเค